เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะฮะจะเป็น รอบรองนะฮะรอบรองสี่ลำสุดท้ายครับ สี่ลำสุดท้ายครับ เร็วมากครับเร็วมากครับ ไปแล้วครับไปแล้วโดดแล้วครับเรือโดดมากครับ นะสี่ลำสุดท้ายนะครับสี่ลำสุดท้ายครับ มาดูนะครับปลายสนามโอ้เรือบินครับคุณผู้ชม โอ้โหเรือบินไปครับ มาดูนะครับปลายสนามโอ้ เรือบินครับ คุณผู้ชม โอ้โห เรือบินไปครับ เรือบินไป โอ้โหเรือบินครับคุณผู้ชมฮะสุดสนามครับ มันโดดครับตอนนี้เรือโดดครับ อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุเรือกระจายครับ
Here we go.
เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะฮะจะเป็น รอบรองนะฮะรอบรองสี่ลำสุดท้ายครับ สี่ลำสุดท้ายครับ เร็วมากครับเร็วมากครับ ไปแล้วครับไปแล้วโดดแล้วครับเรือโดดมากครับ นะสี่ลำสุดท้ายนะครับสี่ลำสุดท้ายครับ มาดูนะครับปลายสนามโอ้เรือบินครับคุณผู้ชม โอ้โหเรือบินไปครับ เรือบินไป โอ้โหเรือบินครับคุณผู้ชมฮะสุดสนามครับ มันโดดครับตอนนี้เรือโดดครับ อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุเรือกระจายครับ
เป็นไง คว่ำเหรอ คนหาย ลุงบางตากล้องหมดแล้วลุง ฮะ เพราะฟันแรง ไอ้นี่มัน นี่ คนไหน มือสั่น ตรงนี้น็อกไปแล้วมั้งตรงนี้ ค้นหาแล้ว ไอเรือยังไม่ต้องห่วงหรอกหาคนก่อนเถอะ
โอ้บินลอยเลยครับเมื่อสักครู่นี้บินลอยเลยครับคุณผู้ชม เรือบินครับเรือบินฮะ อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุครับ
เครื่องมันแรงไงตอนนั้น เด็กของน้ำอ่ะ
โอ้โหลอยครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เหินเลยครับ โอ้โหอุบัติเหตุครับไกลมากพอสมควรนะสุดสนามพอดีครับ นะห่างจากจุดที่ผมอยู่เนี่ยประมาณ800 เมตรครับผมซูมสุดแล้วฮะ
อันนี้ชนะก็วิ่งไม่ได้แล้ว
โอ้โห
โอ้โห ไอเด่นเรือแตกไอแคปยังไปด็อกแดกด็อกแดกไปเข้าเส้นได้เลย
สุดสนามเลยครับ สุดสนามครับ โอ้แต่เรือเข้าไปช่วยกันเยอะครับ นะเรือนะฮะรวมกันไปอยู่ตรงกลางเยอะมากครับ สุดสนามครับนะฮะไปช่วยกันนะฮะเรือไปช่วยกันนะฮะกลางสนามครับ
มันเข้าเส้นมาแล้วนะ มันเลยเส้นชัยไปแล้วนะมันถึงจะบินออกมา
โอ้โหสุดสนามจริงๆครับเมื่อสักครู่นี้สุดสนามนะครับคุณผู้ชม นะตอนนี้เรือก็ไปอยู่กลางลำน้ำกันหลายสิบลำครับ เรือหลายสิบลำตอนนี้นะฮะไปอยู่กันกลางสนามครับ โอ้โห
งัดขึ้นมาแท่น
ผมซูมสุดแล้วนะฮะซูมสุดแล้วนะครับ
แต่เขาปล่อยให้อยู่อะไรไอ้วัชรินทร์นี่อะไร
มันไม่มีที่บ้านมีเนี่ย
ไม่ทราบนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะปลายสนามนะครับ
ก่อนผมเคยเข้าไปบ้าน
แต่เห็นชัดเลยนะว่าเรือลอยเหินขึ้นมาเลยครับ
นี่แผนกล้องไปพอดีไหม
ถึงครับเห็นครับเห็น
ออกไปก็เตะหน้าเขาสิเขาจะแข่งคนเล็ก
เดี๋ยวต้องถามนะปลายสนามเป็นอย่างไรบ้างครับ โอ้โหอุบัติเหตุน่ากลัวครับคุณผู้ชมนะฮะเวลาพอเครื่องมันเหินนะฮะเครื่องมันบินนะฮะน่ากลัวครับ
อัดกระเสาไฟเลย
<laughs>
ไม่ได้ครับ
จูงมือไปเลยเดี๋ยวชน
เมื่อกี้ได้เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ชัดเลย
โอ้โหเป็นไงบ้างพี่คนขับเป็นไงบ้างเปล่า
ธรรมดาต้องเป็นมึง
อ๋อเรือครอบเลยเหรอ
ครอบคนเลย
โอ้โหเรือครอบคนเลยครับ เรือครอบเลยนะครับ
มันเหินแล้วไม่ไหนเหินโฉบข้าง
ช่วงมันมามันตรงแหละพอมันยกคันเร่งพอดีช่วงมันเหินแล้วเรียกเขาเร่ง
เข้าเส้นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ออกฝาใช่
มันเข้าไปแล้ว
นี่นะครับพี่เขาอยู่ใกล้ครับพี่เขาจะเห็นชัดนะครับ
ใครเข้า ปรับ ใครหน้าบ้าน มันสูสีไม่รู้น่าจะต้องดูกล้อง
นี่นะคุณผู้ชมผมซูมไกลขนาดนั้นนะครับ ไกลมากครับ ผมอยู่ไกลสนามมากครับไกลจากปลายสนามประมาณ800 เมตรครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะกันกลางลำน้ำอยู่นะตอนนี้เรือนะครับเป็น10 ลำก็ยังอยู่กันกลางลำน้ำครับ
แต่ที่เลยอะไรแล้วชิงที่หนึ่งกับชิงที่สามก่อน ที่หนึ่งที่สามยังไม่ได้ชิง เอ้าเนี่ย เขาเปลี่ยนคนขับแล้ว ตอนแรกมี เปลี่ยน ไม่เป็น ตอนแรกนั่นขับไม่ใช่เอ็มขับ
รู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงรถกู้ภัยนะฮะรถกู้ภัยน่าจะออกไปครับ น่าจะมีเสียงรถกู้ภัยออกไปแล้วครับตอนนี้ ได้ยินเสียงรถกู้ภัย
มีไปว่าที่ตรงแสงด้วย
อ๋อเรือมันครอบเลยใช่ไหมพี่ ไม่เห็นคนว่ายน้ำเลยเหรอเห็นไหม
ไม่มีใส่ชูชีพไปอะไรหรอก
อืม อืม
ถ้ามาใส่ชูชีพอะ หาไม่เจอ
นู่นน่ะคนคลองอ่ะ
มองไปเห็นแล้วเรือ
แต่คุณเจ๋งอ่ะคุณเจ๋ง
ไปแล้วนะฮะน่าจะนี่นะฮะน่าจะรถกู้ภัยน่าจะออกไปช่องนี้ครับ นี่นะผมได้ยินเสียงรถกู้ภัยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่น่าจะอยู่บริเวณนี้นะฮะรถกู้ภัยนะครับ นี่นะฮะรถกู้ภัยออกไปแล้วครับนี่ฮะรถกู้ภัยออกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่นะรถกู้ภัยไปแล้วครับ
เฮ้ยลมมันกิน
ก็น่าจะมีบาดเจ็บครับเพราะว่าลงไปแรงมากครับ น่าจะเจ็บน่าจะเจ็บพอสมควรครับ
ทีอะสูงทำทีถ้าช้าๆน่ากลัวไอ้ช้าคือมันจะค้าง
นี่นะฮะแล้วก็เรือนะฮะหลายลำก็ยังอยู่กันกลางลำน้ำอยู่นะฮะ
ผู้การลำนี้นะ
โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้ภาพปลายสนามนะครับผมจะเอามาให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ